อ่าจากหน้าไพ่นะนี้ก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะ น้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะแล้วก็มีเป็นลมนะคะเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะนี่ครบสิบสองราศีนะคะ เออเด่นๆก็จะมีเป็น ราศีเมษนะคือ Emperor นะคะคนต่างชาตินั่นเองนะแล้วก็มีราศีกันนะคือ Hermit นะ คุณกับเขานะคะเป็น คนต่างชาติมีความแตกต่างอายุเชื้อชาตินะเขาเป็นคนที่มีอีโก้เย่อหยิ่งออกแนว narcissist นะชอบวางอำนาจด้วยนะชอบกดขี่ข่มเหงนะควบคุมในความสัมพันธ์นะมาดูใบแรกเลยนะ King of Pentacles นะเป็นลักษณะของเจ้าของธุรกิจ นะคะ เอ็ม ดี ซี อี โอ เขามีบริษัทเป็นของตัวเองหรือเปล่านะหรือว่ามีกิจการเป็นของตัวเองได้นะ King เหรียญนะนั่งทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้นะหรือมีบริษัทส่วนตัวนะคะสิบเหรียญนะคะก็ครอบครัวมีการเงินมั่นคงอยู่เลยนะ ก็หนึ่งแสนหนึ่งสิบล้านเลยนะแล้วก็เก้าถ้วยนะตอนนี้เขาน่าจะมีความสุขโสดทำตัวมีเสน่ห์เหมือนคาสโนวานะคนเข้าหาล้อมรอบนะยิ่งเป็นสายเปย์เป็นป๋าด้วยนะก็ยิ่งดูมีเสน่ห์นะเราชอบไปเที่ยวนะชอบบริหารเสน่ห์ชอบปาร์ตี้นะสาย drink เมาได้นะแต่ว่าการงานการเงินเขามั่นคงนะเพราะเขามีธุรกิจกิจการของตัวเองนั่นเองนะหนึ่งดาบนะเป็นคนณตอนนี้เขาน่าจะคิดที่จะตัดสินใจชัดเจนหรือตัดบางสิ่งบางอย่างหรือทำอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ มาขยายนะ ด้วยสามดาบนะแสดงว่ามีเรื่องเจ็บปวด hurt สามเศร้ามีมือที่สาม third party อะไรก็ได้นะหรือมีเรื่องที่เขาไม่สบายใจอยู่นะแต่ว่าปลายทางเนี่ยมันลงหลักปักฐานนะได้สี่ไม้เป็นพลังงานหนึ่ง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 นะคือคู่ twin flame นั่นเองนะ ก็ถ้า twin flame จะรู้สึกมันค่อนข้างยากนะต้องผ่านบททดสอบ นะก็สำหรับเขานะ จะตัดสินใจตัดมือที่สามหรือเปล่านะคะแล้วถ้าสามมาลบหนึ่งดาบเหลือสองดาบไม่ยังลังเลสับสนยังตัดสินใจไม่ได้นั่นเองนะแล้วสามมาบวกหนึ่งได้สี่ดาบนะเป็นช่วงเยียวยา นะ สี่ดาบสี่ไม้เลยนะ Hermit นะเขาน่าจะอายุมากกว่าคุณสิบปีนะหรือว่าคุณมากกว่าเขาก็ได้นะเกินสิบปีนะ Hermit นี่คือมีความ เอ่ออาวุโสนะคะอายุห่างกันมากๆนะก็คนนึงแก่กว่าคนนึงมากๆเลยนะ น่าจะมีปัญหากันอยู่หรือเปล่านะมีแปดดาบคือบล็อกปิดกั้นนะแล้วก็เขายังหาทางออกไม่ได้นะมีเรื่องไม่เข้าใจกันก็ได้นะ เอ่อแปดถ้วยนะคะหันหลังเดินจากเลิกกันไปแล้วนะคะเลิกกันชั่วคราวก็ได้ยังไม่กลับบ้านหรือเปล่านะแปดถ้วยคือยังเหลือสองถ้วยตั้งอยู่ยังไม่ได้เลิก ขาดถาวรนะบางคนอาจจะไปชั่วคราวแล้วเดี๋ยวก็ไปง้อขอคนนี้กลับมาได้นะ แปดถ้วยนี่คือยังเหลือสองถ้วยตั้งอยู่นะเดี๋ยวฟูนะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะสะบัดก้นเลยนะกระต่ายตัวนี้นะคือเดินหันหลังจากนะโดยความที่ครอบครัวก็ยังมีความรู้สึกผูกพันอยู่นะรู้จักกันเกินสิบปีได้นะถ้าสิบเหรียญนะ The Fool นะเขาเป็นคนโสดอิสระไปทั่วนะชอบท่องเที่ยวชอบทำอะไรคนเดียวชอบโสดนะให้ดูแบบ พราวมีเสน่ห์นะเพราะว่าเก้าถ้วยก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะสโนวานะแล้ว The Fool นี่คือเป็นคน ไม่ชอบผูกมัดนะคือมีแฟนชอบทำตัวเหมือนโสดเพื่อให้ได้บริหารเสน่ห์นั่นเองนะตอนนี้เขามองคุณเป็น Queen of Wands นะคุณ เป็น Queen Wands นะดูไม่แยแสนิ่งไม่สนใจเขานะส่วนเขาก็นิ่งเหมือนกันนะ Queen Wands นี่คือไม่สนใจนะแต่ไม่ได้นิ่งเท่าขนาด Queen เหรียญนะแต่เขาเป็น King เหรียญนะนี่คือนิ่งเลยนะ นิ่งสนิทนะแต่ใจนี่คิดอยู่นะว่า ยังไงดีนะจะตัดจะตัดเรื่องที่มันเป็นปัญหากับคุณหรือตัดมือที่สามหรือเปล่านะ มีอีโก้อยู่นะเป็นคนต่างชาตินะ narcissist ชอบควบคุมวงการควบคุมในความสัมพันธ์นะเป็น love bombing gaslighting ได้นะ ตอนนี้นะทบทวนอยู่นะยังไม่รู้ตื่นรู้หรือยังนะกำลัง อิคคิวซังอยู่ก็ได้นะถ้าเป็น Hermit นะแบบทบทวนตัวเองอยู่เลยนะ The Fool นี่คืออย่างที่บอกไปแล้วนะก็ เดินหันหลังนะถ้าคุณเดินหันหลังเขาก็สบายเลยนะคะทำตัวลอยตัวอยู่เหนือดราม่านะก็เกิดเรื่องอะไรก็ไม่สนใจนะก็บริหารเสน่ห์ต่อไปนะก็ถ้าเขานึกถึงหรือทบทวนหรือตื่นรู้ได้นะเขาก็คงจะกลับมาหาคุณนั่นเองนะแต่ในนี้ไม่มีไพ่ว่าจะกลับเลยนะแต่ว่าแปดนะมาลบเก้าถ้วยนะเหลือหนึ่งถ้วยนะจะมีข่าวดีหรือมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะความหมายโดยในคือหนึ่งถ้วยนะอาจจะมีข่าวดีนะก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอคนใหม่เลยหรือเปล่านะหรือว่าเดี๋ยวจะได้มาเริ่มกันใหม่ก็ได้นะเพราะว่าแปดลบเก้าได้หนึ่งถ้วยนั่นเองนะคะก็ความหมายโดยใน ทั้งหมดนะคะก็เป็นประมาณนี้นะแล้วปลายทางนี่ก็ยังเป็นคู่ขาเตียงยังแข็งแรงอยู่นะก็น่าจะได้ลงหลักปักฐานอยู่นะได้แต่งงานแน่นอนนะแต่จะกลับคนนี้หรือคนใหม่ก็ต้องแล้วแต่อนาคตนะคะก็ให้รู้สถานการณ์นะคะรวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ